สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามาพบกับตอนที่ 26 การแลกเปลี่ยนพลังงานศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับในช่วงแรกครับผมจะมาสรุปให้กับท่านฟังทุกท่านได้ฟังกันก่อนว่าในเนื้อหาส่วนนี้เนี่ยมีพูดอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกันก่อนว่ามันคืออะไรบ้างนั่นเองนะครับทีนี้ครับเรื่องราวเกี่ยวกับ ท่าทางมือนะครับ ความหมายคือการทำงานของมือนะครับมือมีหน้าที่เป็นตัวนำไฟฟ้านะครับเชื่อมโยงระหว่างอวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับหรือที่ชื่อว่าเรียกว่ามุลา นะครับมุดาก็ได้นะครับคือท่าทางมือที่ช่วยให้เราชาร์จพลังงาน และกระตุ้นกระบวนการในร่างกายนั่นเองนะครับประเภทของมุลานะครับมีทั้ง ชื่อว่าซุนีมุลานะครับประโยชน์ช่วยให้เราตระหนักถึงตัวตนภายในและส่งเสริมการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะครับผลลัพธ์ครับเสริมความเข้าใจและความอดทนต่อผู้อื่นด้วยนั่นเองนะครับอาปนาครับอาปนา ก็เป็นประโยชน์ก็คือช่วยล้างพิษ ปรับปรุงการย่อยอาหารผลลัพธ์ก็คือทำให้ระบบ อาหารเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ อาจารีครับก็คือประโยชน์ช่วยเชื่อมต่อซีกซ้ายและซีกขวาของสมองทำให้เราตระหนักถึงธรรมชาติภายในร่างกายนั่นเองนะครับ ลดความเครียดและส่งผลให้เคารพต่อผู้อื่นอีกด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น อาจารีไม่ใช่ดิ ใช่แล้วครับถูกแล้วนะครับก็คือ ประโยชน์ก็คือเสริมสร้าง รักษาร่างกายและทางกายภาพนั่นเองนะครับกระตุ้นรากจักระเพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่ง และความมั่นใจในตัวเองนั่นเองนะครับ ดาจานานะครับ หรืออ่านว่าถูกละ ดาจานานะครับก็คือประโยชน์ช่วยในการเสริมสร้าง สมาธิและทำให้จิตใจสงบนะครับเพิ่มสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับการใช้มุราเนี่ยในการสื่อสารนะครับผู้นำหรือผู้พูดมักจะใช้ท่าทางมือเพื่อเน้นจุดสำคัญเพื่อดึงดูดความสนใจนั่นเองนะครับ การใช้ท่าทางร่วมกับคำพูดช่วยทำให้เราสื่อสารกับข้างในได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับในส่วนของรูปด้านบนนะครับก็เป็นรูปนี้นะฮะ เขาบอกว่า สัญลักษณ์ของต้นไม้นะครับความหมายของต้นไม้ต้นไม้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการเชื่อมโยงระหว่าง ความสวรรค์สิ่งที่เรียกว่าสวรรค์กับโลกนะครับโดยมีรากที่เชื่อมต่อกันอยู่ใต้ดินซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้นะครับรากที่เชื่อมโยงกันนี้แสดงถึงความสัมพันธ์ที่ไม่เห็นระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะครับ การเชื่อมโยงในธรรมชาติครับ กิ่งและใบไม้ของต้นไม้เนี่ยที่ยื่นออกมาและพันกันในยอดไม้เป็นตัวแทนของความเป็นหนึ่งเดียวและพลังชีวิตที่แบ่งปันรวมกัน สัญลักษณ์นี้บ่งบอกถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันในระบบนิเวศนะครับ ต้นไม้แห่งชีวิตในวัฒนธรรมต่างๆนะครับแสดงถึงความเชื่อมโยงของชีวิตและการฟื้นฟู โดยการแสดงให้เห็นถึงวงจรชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะครับในหลายวัฒนธรรมครับต้นไม้ยังถูกใช้เพื่อสื่อถึงความรู้ความฉลาดและการเติบโตในจิตวิญญาณนั่นเอง ภาพต่างๆครับแสดงถึงต้นไม้ในศิลปะ และวรรณกรรม มีการนำเสนอรูปแบบต่างๆเช่นการแกะสลักภาพวาดและสัญลักษณ์ทางศาสนานะครับ สัญลักษณ์เหล่านี้ครับช่วยให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติเองนะครับ ต่อไปครับเป็นเรื่องที่เรียกว่าการแลกเปลี่ยนพลังงานศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับหรือพลังงานทางเพศนะครับพลังงานทางเพศคืออะไรนะครับพลังงานทางเพศเนี่ยเป็น พลังชีวิตที่สำคัญและมีบทบาทในการสร้างชีวิตและความคิดสร้างสรรค์นั่นเอง มันไม่เพียงแต่ให้ชีวิตแก่สิ่งมีชีวิตเท่านั้นครับแต่ยังสนับสนุนและฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับอารมณ์และพลังงานภายในร่างกายครับอารมณ์ที่เชื่อมโยงกับพลังงานเนี่ย ทางเพศเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในอารมณ์ที่ทรงพลังที่สุดนะครับความปรารถนาทางเพศเนี่ยสามารถนำไปสู่การกระตุ้นแรงบันดาลใจต่างๆเช่นความคิดสร้างสรรค์หรือกิจกรรมปัญญาเอง การเปลี่ยนพลังงานทางเพศนะครับการเปลี่ยนพลังงานทางเพศคือการเปลี่ยนทิศทางของพลังงานไปยังวัตถุประสงค์หรือกิจกรรมอื่นๆเมื่อทำเช่นนี้ครับเราจะทำงานกับร่างกายทั้งหมดของเราเพราะพลังงานทางเพศมีอยู่ในทุกระดับของการดำรงอยู่นั่นเอง ต่อไปครับเป็นทานอิเล็กทริกนะครับก็คือเทคนิคนี้เนี่ยช่วยเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางเพศโดยไม่ต้องถึงจุดสุดยอดนะครับซึ่งช่วยระดับพลังงานและความคิดสร้างสรรค์ได้นะครับการฝึกฝนนี้มีรากฐานมาจากประเพณีตันติกนะครับหรือตันติกนะครับ และออกแบบมาเพื่อกระตุ้นความสามารถในการสร้างสรรค์นะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในเนื้อหาหลักให้ฟังนะครับคืออะไรนะครับ การสังเกตโดยไม่ตัดสินนะครับควรเปิดรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในโดยไม่ตัดสินนะครับ การเปิดรับถึงความรู้สึกเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของเรานะครับควรสำรวจอย่างเปิดเผยและไม่ตัดสินนะครับ การรวมกันของเพศชายและเพศหญิงเนี่ยเป็นตัวแทนของการสร้างสรรค์นำไปสู่วัฏจักรแห่งชีวิตใหม่นะครับสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการรวมกันนี้ครับแสดงถึงความสำคัญของ ความสัมพันธ์ระหว่างทางเพศกับการสร้างชีวิตใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า ในส่วนนี้ครับเขาบอกว่าการ แลกเปลี่ยนพลังงานและ DNA นะครับการมีเพศสัมพันธ์ถือเป็นพฤติกรรมที่สำคัญมากครับซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนพลังงานและ DNA ระหว่างบุคคลนั่นเองนะครับ DNA นี่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลเช่นประสบการณ์ปัญหาทางจิตใจ และความรู้สึกต่างๆที่ส่งผลต่อร่างกายและจิตใจเรานะครับผลกระทบจากการแลกเปลี่ยน DNA ครับการมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นจะทำให้เราดาวน์โหลดข้อมูลจากอีกคนหนึ่ง เหล่านี้เนี่ยเข้าสู่ DNA ของเรานะครับซึ่งอาจจะส่งผลต่อสุขภาพทางจิตของเราและร่างกายของเราได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับสิ่งที่ไม่เห็นอาจจะได้รับพลังงานจากคนที่มีพฤติกรรมทางเพศที่ไม่ดี ซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อชีวิตเราในอนาคตนั่นเอง การเล่นเซ็กเพื่อเพิ่มพลังงานนะครับการมีเพศสัมพันธ์สามารถสร้างความสั่นสะเทือนที่สูงได้นะครับซึ่งช่วยในการกระตุ้นพลังงานกุลลิธานีนะครับรากฐานของกระดูกสันหลังไปยังจุดที่3หรือดวงตาที่3นั่นเองนะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งครับซึ่งหมายถึงการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ถึงจุดสุดยอดนะครับแต่ยังสามารถสร้างประสบการณ์ทางจิตวิญญาณได้ที่ลึกซึ้งได้อีกด้วยนั่นเองนะครับขั้นตอนในการ เปลี่ยนเซ็กธรรมดาให้เป็นเซ็กตันติกนะครับ ก็คือตั้งเจตนาให้ชัดเจนก่อนเริ่มกิจกรรมนะครับเชื่อมต่อด้วยสายตามองตากันเพื่อสร้างการเชื่อมโยงทางจิตใจนะครับ การเชื่อมต่อด้วยหัวใจสัมผัสหัวใจของกันและกันสร้างความรู้สึกปลอดภัยและรักนะครับการเชื่อมต่อด้วยลมหายใจนะครับหายใจร่วมกันเพื่อสร้างความเข้าใจกันนะครับการกระตุ้นพลังงานนะครับ ใช้เทคนิคในการกระตุ้นพลังงานภายในร่างกายของเรานะครับฟังก์ชันของจักระในความสัมพันธ์ ตรงนี้ครับผู้หญิงเนี่ยจะรับพลังงานนะครับความรักและ การสนับสนุนทางอารมณ์ส่วนผู้ชายเนี่ยให้พลังงานความแข็งแกร่งและความปลอดภัยการทำความเข้าใจบทบาทและฟังก์ชันของแต่ละฝ่ายในความสัมพันธ์ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและ จักระ ระหว่างกันนั่นเองนะครับซึ่งเนื้อหานี้ครับกล่าวถึงการแลกเปลี่ยนพลังงานทางเพศถือเป็นพฤติกรรมที่สำคัญมากนะครับมี ผลกระทบต่อชีวิตของเราด้วยในอนาคตและปัจจุบันโดยเฉพาะในด้านจิตใจและร่างกายนะครับการเล่นเซ็กแบบ รูปแบบของตันติกเนี่ยสามารถช่วยเพิ่มพลังในการสร้างประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งนอกจากนี้ยังมีขั้นตอนในการ เปลี่ยนเซ็กธรรมดาให้กลายเป็นเซ็กตันติกนะครับรวมถึงการทำความเข้าใจหรือเข้าใจฟังก์ชันของจักระในความสัมพันธ์ได้ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อเสริมสร้างความรักและความเข้าใจในคู่รักนั่นเองนะครับ ซึ่ง จริงๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนจากตรงนี้เป็นพลังงานที่สร้างสรรค์ได้ด้วยหนึ่งนะครับต่อไปครับเป็นเนื้อหาของหนังสือแล้วนะครับก็เรามาพูดกันว่าอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับมุทามือครับพลังงาน ไม่ใช่ครับร่างกายทำงานเป็นคอมพิวเตอร์ไฟฟ้าที่ซับซ้อนนะครับแต่โดยแต่ละส่วนของร่างกายเนี่ยทำหน้าที่เสมือนกับวงจรที่เชื่อมต่อกันกันและกันนะครับ มือของท่านฝั่งทำหน้าที่เป็นตัวนำที่เชื่อมโยงไปยังอวัยวะต่างๆและส่วนประกอบต่างๆของร่างกายมุทราเนี่ยซึ่งเป็นท่าทางมือที่แม่นยำมากนะครับถือเป็น สามารถทำสมาธิได้ด้วยนะครับจะสามารถส่งพลังงานและกระตุ้นกระบวนการรักษาต่างๆทั่วทั้งร่างกายได้เหมือนกันนะครับดังนั้นครับมุตา มีอะไรบ้างนะครับก็มีอาปานามุตาอาจารีมุตานะครับประโยชน์ของสุนีมุตาเนี่ยทำให้เราตระหนักถึงตัวตนภายในของเราและเสริมสร้างชีวิตในปัจจุบันขณะนะครับส่งเสริมความเข้าใจและความอดทนต่อผู้อื่นนะครับข้อดีของอาปานามุตาเนี่ยช่วยในการฟอกและกำจัดสารพิษในร่างกายนะครับส่งเสริมการย่อยอาหารและกระบวนการย่อยอาหารที่ดีขึ้นนะครับประโยชน์ของอัญชลีมุตานะครับ มุตานี้ครับช่วยให้เราเชื่อมโยงสมองซีกซ้ายและซีกขวาเข้าด้วยกันและทำให้เราตระหนักถึงแกนแท้อันศักดิ์สิทธิ์ของเราช่วยเสริมและช่วยคลายเครียด ความวิตกกังวลและการส่งเสริมเคารพผู้อื่นอีกด้วยนะครับ ต่อไปครับเป็นประโยชน์ของ ปันลิธานีมุตะนะครับเสริมสร้างและรักษาร่างกายนะครับกระตุ้นจักระรากและส่งเสริมความรู้สึกมั่นคงมั่งคั่งและความมั่นใจในตัวเองนั่นเองนะครับ ซึ่งประโยชน์ของได ยานะครับมุตาเนี่ยช่วยเสริมสร้างพลังงานสมาธิและช่วยทำให้เราจิตใจสงบนั่นเองนะครับ ซึ่งในหลายๆท่าครับอย่างทางท่านี้นะครับก็ผู้พูดเนี่ยมักจะนำไปใช้ ในการเน้นย้ำประเด็นหรือตำหนิเพื่อดึงความสนใจของผู้ฟังนะครับถือเป็นแนวทางปฏิบัติทั่วไปในกรีกโบราณด้วยเองนะครับซึ่ง ทีนี้ครับก็เขาบอกว่า ท่าทางนี้จะถูกควบคุมควบคู่ไปกับการพูดเพื่อถ่ายทอด ข้อความได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ซึ่ง ในส่วนของท่าทางต่างๆเนี่ยสามารถนำไปใช้ในสมาธิได้นะครับอันนี้ก็ช่วยในการ healing นะครับ ก็ในอันนี้ทำให้เราตื่นตัวขึ้นนะครับหรือมีสติมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเอารูปลงให้ดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาลงในทั้ง YouTube และในทาง Instagram นั่นเองนะครับซึ่งในส่วนนี้เขาจะเป็นเรื่องของ ในนิ้วมือต่างๆเนี่ยเป็นส่วนรับการรับรู้นะครับอย่างเช่น ตรงนี้เป็นมิติธาตุไฟนะครับแล้วก็เป็นธาตุน้ำนะครับดาวเสาร์พระอาทิตย์นะครับ วีนัสมาร์คนะครับรวมไปถึง ดาวพฤหัสบดีด้วยนะครับคือแต่ละมือเนี่ยมีพลังงานอยู่ข้างในไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งในแต่ละท่าเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ในการฝึกสมาธิหรือฝึกจักระได้เหมือนกันเมื่อเราทำมือไปด้วยเนี่ย สิ่งที่เรียกว่า พลังงานข้างในเนี่ยเราจะชัดเจนมากขึ้นนะครับหรือมืออีกข้างหนึ่งถือหินอันศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับหรือสิ่งที่เรารักนะครับเราจะทำให้เราเสริมพลังงานข้างในมากขึ้นนั่นเองนะครับ สัญลักษณ์ต้นไม้ครับตรงนี้นะครับเขาบอกว่าต้นไม้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์การเชื่อมโยงระหว่างโลกสวรรค์นะครับระบบรากที่เชื่อมต่อกันของรากต้นไม้นะครับใต้ดินเนี่ยช่วยซ่อนเร้นจากสายตาและเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยงที่มองไม่เห็น เชื่อมโยงสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเข้าด้วยกันกิ่งก้านใบไม้ที่ยื่นออกมาและพันกันบนยอดเรือนนั้นเป็นตัวแทนของความสามัคคีและการที่เรียกว่ามีความมีชีวิตชีวาร่วมกันของชีวิตนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าต้นไม้แห่งชีวิตเซติกนั่นเองนะครับ ทีครับเป็นหัวข้อที่เรียกว่าผมคิดว่าน่าจะมีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับเซ็กและการแลกเปลี่ยนพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะครับพลังงานทางเพศคืออะไรนะครับพลังงานชีวิตที่สำคัญของเราและพลังงานที่รับผิดชอบในการสร้างชีวิตประกอบไปด้วยพลังที่ไม่เพียง แต่จะริเริ่มและกำหนดชีวิตเท่านั้นแต่ยังรักษาชีวิตอีกด้วยนะครับพลังงานทางเพศเนี่ยเป็นพลังงานที่ให้ชีวิตแก่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับในระดับทางกายภาพตลอดทั้งชีวิตของเขาเลยนะครับพลังงานนี้ไม่เพียงแต่ทำให้คุณสดชื่นขึ้นเท่านั้นแต่ยังหล่อเลี้ยงนะครับและสนับสนุนชีวิตของคุณอย่างสม่ำเสมออีกด้วยนะครับโดยพื้นฐานแล้วครับพลังงานทางเพศเนี่ยจะมอบชีวิตให้กับคุณในขณะที่คุณเกิด แต่อิทธิพลของ พลังงานทางเพศเนี่ยจะแผ่ขยายไปไกลไปกว่านั้นมากนะครับโดยจะฟื้นฟูสร้างเซลล์ของคุณใหม่อย่างต่อเนื่องแกนแท้ของพลังงานทางเพศนั้นอยู่ทั้งในการสร้างและการสร้างสรรค์นะครับต้นกำเนิดพื้นฐานของแต่ละคนเนี่ยยังรากลึกในอาณาจักรแห่งเซ็กนะครับซึ่งเราทุกคนต่างก็ต้องเกิดมาจากมันนะครับการดำรงอยู่ของเรานั้นเชื่อมโยงอย่างแนบแน่นกับพลังงานทางเพศซึ่งทำหน้าที่เป็นแหล่งที่มาหลักของการสร้างชีวิตหากไม่มีพลังงานชีวิตนี้ครับชีวิตจะขาดแคลนแรงผลักดันแรงจูงใจและพลังงานขับเคลื่อนที่จะเป็นในการสำหรับการสร้างแสดงออกอย่างต่อเนื่องนั่นเอง อารมณ์คือพลังงานในการเคลื่อนไหวครับอารมณ์ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในบรรดาอารมณ์ทั้งหมดของมนุษย์คืออารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศนะครับไม่ว่าจะมีสิ่งกระตุ้นทางจิตอื่นๆแต่ ไม่มีสิ่งใดเลยครับที่ไม่ว่าจะรายบุคคลหรือโดยรวมนะครับที่สามารถเปรียบเทียบได้กับแรงกระตุ้นอันพลังทรงพลังนะครับของแรงปรารถนาหรือความต้องการทางเพศนะครับสิ่งกระตุ้นทางจิตใจหมายถึงอิทธิพลใดๆก็ตามที่สามารถเพิ่มความถี่ของการสั่นสะเทือนทางความคิดได้ชั่วคราวหรือถาวรนั่นเอง ความปรารถนาในการแสดงออกทางเพศถือเป็นหนึ่งในอารมณ์ที่รุนแรงของมนุษย์นั่นเองเมื่อความปรารถนาหรือความต้องการนี้ถูกเปลี่ยนทิศทางไปสู่กิจกรรมนอกเหนือไปจากการกระทำทางกายภาพเช่นการแสวงหาความรู้ความคิดสร้างสรรค์ความปรารถนาที่จะมีศักยภาพที่จะผลักดันบุคคลให้ก้าวไปสู่ระดับอัจฉริยะได้นะครับพูดง่ายๆก็คือการนำพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์หรือการนำพลังงานอันทรงพลังนี้ไปใช้ในด้านอื่นๆนะครับเหมือนผมกำลังใช้พลังงานด้านนี้เหมือนกันนะครับเหมือน เราสามารถนำไปใช้ในส่วนอื่นๆได้นะครับ อาจจะส่งผลให้เกิดความสำเร็จที่ไม่ธรรมดานะครับและความสามารถที่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างใครดีนะครับอย่างไฮเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ใช้พลังงานตรงนี้นะครับการฝึกฝนและการยับยั้งชั่งใจเนี่ยไม่ยอมให้จำนนต่อความปรารถนาเหล่านั้นไม่เพียงแต่ใช้ความแข็งแกร่งทางจิตใจเท่านั้นแต่ยังเป็นการแสดงออก เป็นวินัยในด้านในทุกๆด้านของชีวิตของเราอีกด้วยเองนะครับ พลังงานที่เรากักเก็บ ไว้และยับยั้งไว้ชั่งใจไว้นี้สามารถแปลงเป็นความคิดหรือการคิดวิเคราะห์ความคิดสร้างสรรค์การออกกำลังกายและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการกระตุ้นพลังกุลิธานีนะครับเพื่อกระตุ้นต่อมไพเนียเอง ซึ่งมีสัญลักษณ์หนึ่งครับเป็นสัญลักษณ์ของโลโก้หนึ่งนะครับเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องทางเพศนะครับซึ่งมีสีส้มนะครับเป็นสัญลักษณ์ของจักระกระดูกเชิงกรานซึ่งเกี่ยวข้องกับพลังงานทางเพศของเรานะครับวิธีการเปลี่ยนพลังงานทางเพศนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางเพศเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนเส้นทางพลังงานทางเพศที่สะสมอยู่ภายในตนเองและส่งต่อไปยังจุดประสงค์หรือความพยายามอื่นๆนั่นเอง เมื่อเปลี่ยนพลังงานทางเพศเราจะทำงานร่วมกับร่างกายทั้งหมดของเราเนื่องจากพลังงานทางเพศมีอยู่ในระดับ ทางกายภาพนะครับหรืออีเทอร์ กายทิพย์อารมณ์และจิตใจในตัวตนของเรา ขอบของ ต้น ขอบเขตของที่เรียกว่าต้นตะนะครับการสำเร็จความใคร่เป็น แบบต้นตะเนี่ยเป็นเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับการมีกิจกรรมทางเพศและเข้าใกล้ถึงจุดสุดยอดโดยตั้งใจโดยไม่ให้เราเนี่ยถึงจุดสุดยอดนะครับเหมือนอั้นไว้หรือเก็บไว้นะครับไม่ปลดปล่อยมันออกไปนะครับประมาณนี้แหละการฝึกฝนนี้ครับมีรากฐานมาจากประเพณีตันตะนะครับโบราณด้วยนะครับซึ่งมีอยู่จริง ในโลกของเรานะครับออกแบบมาเพื่อเพิ่มระดับพลังงานเพิ่มสมาธิและการสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆอันนี้ใช้ได้นะครับผมว่าเห็นด้วยนะครับสังเกตอย่างไม่ตัดสินใจนะครับการฝึกฝนให้ยอม ให้ความรู้สึกใหม่ๆหรือความรู้สึกใดๆ หรือฝึกฝนให้เกิดความคิดใดๆเข้ามาเนี่ยหรือความรู้สึกใดๆเข้ามาเนี่ย ตัดสินและไม่ตัดสินใจคือแบบไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นนะครับในความรู้สึกที่เข้ามานะครับ พื้นผิวภายในของตัวคุณเนี่ยให้ปรากฏออกมาอย่างอิสระตั้งเป้าหมายที่หลีกเลี่ยงจากการตัดสินและยอมรับบทบาทของผู้สังเกตการ เป็นกลางรับรู้ความรู้สึกเหล่านี้เป็นธรรมชาติ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเพียงแค่สังเกตสิ่งที่พวกเขาเปิดเผยเกี่ยวกับตัวตนคุณเองนะครับหลีกเลี่ยงการจัดหมวดหมู่อย่างชัดเจนว่าเรื่องทางเพศพลังงานแทนที่จะเข้าหาพวกเขาในฐานะ ความรู้สึกให้สำรวจที่มีความเปิดกว้างและไม่ตัดสินใจมากขึ้นหรือไม่ตัดสินมากขึ้น พูดง่ายๆคือเหมือนกับว่าเรามีอารมณ์แบบนี้เข้ามาแล้วก็ไม่ตัดสินนะครับให้ดูเอาไว้แค่นั้นเฉยนะครับเมื่อทั้งสองกลายเป็นหนึ่งเดียวกันหญิงบวกชายเท่ากับความคิดสร้างสรรค์หรือการสร้างสรรค์นั่นเองนะครับในรูปนี้ เซ็กการแลกเปลี่ยนพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์เซ็กเนี่ยเป็นพิธีกรรม อันศักดิ์สิทธิ์ครับเซ็กเนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนพลังงานและ DNA เนี่ย จะจัดเก็บข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวข้องบุคคลนั้นรวมถึงผู้ที่ได้รับบาดแผลทางจิตใจปัญหาทางสุขภาพจิตและทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับบุคคลนั้นทุกคนที่คุณเคยจูบหรือมีเพศสัมพันธ์ด้วยล้วนเคยแลกเปลี่ยน DNA ด้วยนะครับสิ่งนี้จะส่งผลต่อทางคุณในทางใดทางหนึ่งนะครับเนื่องจากคุณกำลังดาวน์โหลดข้อมูลทั้งหมดของบุคคลนั้นลงใน DNA ของคุณนะครับ สิ่งมีชีวิตปีศาจครับที่อาจจะดูดกลืนบุคคลนั้นสามารถถูกถ่ายทอดมาสู่คุณได้นะครับซึ่งมีชีวิตปีศาจมักจะดูดกลืนกินผู้คนที่เสพติดเซ็กนะครับเนื่องจากพลังงานทางเพศเนี่ยเป็นพลังงานที่ทรงพลังมากนะครับ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะดูดกลืนกินนะครับหากคุณไม่เชื่อเรื่องวิญญาณคุณควรเรียนรู้วิธีเดินทางในโลกวิญญาณและพบพวกมันด้วยตัวคุณเองนะครับซึ่ง ยังไงดีนะครับ พูดง่ายๆก็คือจุดๆนี้ครับผมขอพูดแบบตรงไปตรงมาแล้วกัน มีหลายดวงวิญญาณที่อยากจะลองมาเกิดกับคุณนะครับแต่เป็นดวงวิญญาณแบบไหนเนี่ยเราไม่แน่ใจเลยครับว่าจะดีหรือร้ายนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ นี่แหละครับเขาบอกว่าคุณควรเรียนรู้เดินทางในโลกวิญญาณและพบเห็นพวกมันด้วยตัวคุณเองนะครับ นี่คือเขาทิ้งคำใบ้ไว้แล้วนะครับ การมีเซ็กเนี่ยจะสร้างแรงสั่นสะเทือนที่สูงมากครับสามารถใช้เพื่อเสริมพลังกุลลิธานีนะครับฐานกระดูกสันหลังไปยังตาที่3นะครับเรียกว่า White Tetrol Sex นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเซ็กแบบไม่ขับถ่ายนะครับโดยท่านฟังเนี่ยจะ ถึงจุดสุดยอดไปตามกระดูกสันหลังนะครับ จนถึงบริเวณศีรษะและเกิดการที่เรียกว่า ถึงเกิดการจุดสุดยอดภายในนะครับส่งผลให้ต่อมไพเนียเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่นะครับนี่เป็นวิธีที่ทรงพลังมากสำหรับผู้หญิงและผู้ชายในการยกระดับสติสัมปชัญญะของตนนะครับ ทีนี้ครับแล้วถ้าหากหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์และทำอย่างอื่นได้ไหมได้เหมือนกันครับเมื่อจะเป็นการช่วยเหลือ ตัวเราเองก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งสามารถอั้นไว้ไม่ปลดปล่อยนะครับเหมือนกันครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ หน้าที่ของจักระครับ อูเมนตานะครับในความสัมพันธ์5ขั้นตอนง่ายๆในการเปลี่ยนเซ็กธรรมดาให้กลายเป็นเซ็กแบบตันตะนะครับซึ่งผมให้ดูรูปนี้ได้นะครับรูปนี้เลยนะครับ คือ อ๋อไม่ใช่ไม่มีในนี้นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังนะครับก็คือเจตนาก่อนมีเพศสัมพันธ์เนี่ยควรตั้งเจตนาที่จะเชื่อมโยง จิตใจร่างกายและจิตวิญญาณถือว่าการมีเพศสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีค่าอย่างยิ่งนะครับ การเชื่อมต่อทางตานะครับจ้องไปที่ประตูแห่งจิตวิญญาณของคู่ของคุณเป็นเวลา2นาทีการกระทำนี้จะช่วยเสริมสร้าง เชื่อมโยงทางจิตวิทยานะครับและจิตใจของเรานะครับ เชื่อมต่อหัวใจนะครับวางมือของคุณบนบริเวณหัวใจของคู่รักที่เต้นอยู่นะครับและมือของคู่รักของคุณก็วาง บนบริเวณหัวใจของคุณเหมือนอนิเมะเลยนะครับการกระทำนี้จะช่วยทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซิน ซึ่งจะสร้างความรู้สึกแห่งความรักความมั่นคงมั่งคั่งและความผูกพัน การเชื่อมต่อกับลมหายใจหายใจเข้าลึกๆให้ประสานกัน การหายใจเข้าออกประสานกันจะทำให้ร่างกายและการหายใจ เป็น2จังหวะที่ทำงานพร้อมกันได้อย่างเต็มที่นะครับ การกระตุ้นพลังงานครับฝึกฝนวงจรจุลภาคนะครับหายใจเข้าและหายใจออกลึกๆครับ2ครับบีบกล้ามเนื้อเชิงกรานนะครับ3ครับจินตนาการว่า ส่วนนั้นของเรานะครับของคุณเนี่ยขึ้นมาจากพื้นเชิงกรานที่ตั้งอยู่ด้านหลังหรือด้านหน้าลำตัว ไปถึงส่วนบนของศีรษะแล้วเคลื่อนลงมาอีกครั้งหนึ่ง โดยศีรษะของคุณเคลื่อนผ่านด้านหลังลำตัวของคุณนะครับเพื่อเชื่อมต่อกับ พื้นที่เชิงกรานอีกครั้งหนึ่ง ทำซ้ำขั้นตอนที่ 1-3 ในขณะที่โยกพื้นเชิงกรานของคุณเบาๆนะครับวิธีนี้เรียกว่าการหมุนเวียนแสงนะครับและจะกระจายพลังงานไปยัง ชนเคนนะครับทั้งหมดเพื่อกระตุ้นร่างกายของคุณให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับในส่วนของหนังสือตรงนี้นะครับเขาบอกว่าผู้หญิงรับผู้หญิงให้พลังงานทางเพศการเชื่อมต่อความใกล้ชิด ผู้หญิงรับอะไรบ้างนะครับก็ ให้ความรักความสุขและความเป็นธรรมชาติ ทางอารมณ์ก็เป็นการสนับสนุนนะครับ ผู้หญิงให้ทั้งวิสัยทัศน์และความคิดสัญชาตญาณและความเชื่อแผนการในอนาคตผู้หญิงให้จิตวิญญาณคำแนะนำผู้ชายให้ความอดทน ทางกายภาพความแข็งแกร่งนะครับ สังคม แล้วก็ สามารถ ทำให้เรารู้สึกว่าผู้ชายเนี่ยให้การปลอดภัยหรือ การป้องกันความปลอดภัยและความเสถียรรวมไปถึงทางอารมณ์ด้วยนะครับ ผู้ชายเนี่ยให้เคารพฐานะการฟังความเข้าใจ แล้วก็ผู้ชายเนี่ยก็จะรับส่วนของความอ่อนโยนกลับมานะครับ ซึ่งทุกอย่างก็คือการแลกเปลี่ยนเองนะครับ มันเป็นพลังงานเหมือนกับ รูปที่ผมเอาขึ้นตรงนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับขอขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ผมรักท่านฟังทุกท่านเลยทีเดียวครับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีกันทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ ขอให้สนุกกับชีวิตครับ แล้วก็เต็มที่กับชีวิตด้วยนะครับ ขอบคุณจริงครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับที่คอยสนับสนุนผมทำให้ผมมีชีวิตที่ดีและเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณไปถึงสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นสิ่งที่สัมผัสได้และสัมผัสไม่ได้นะครับ ผีวิญญาณเทพเจ้าความเชื่ออะไรนะครับรวมไปถึงสุขภาพที่แสนดีตัวผมนะครับ จิตวิญญาณจิตใต้สำนึกจิตสำนึกของผมนะครับ ดวงดาวและกาแล็กซี่ พลังงานที่ไหลเวียนและหมุนเวียนในตัวผม พลังงานที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผมและผ่านออกไปด้วยนั่นเองนะครับ พลังงานที่เรียกเงินนะครับที่ไหลในตัวผม แล้วก็พลังงานที่เรียกทอง สิ่งมีค่าทั้งหมดที่มนุษย์เรียกกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ไหลเวียนในตัวผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ